มันเริ่มชันแล้วนะ อมเริ่มเหนื่อยแล้วดิ
ใช่
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เมื่อยขานิดนึงแต่ไม่เหนื่อย
ฮะ
ชินแล้ว เพราะว่าที่โรงเรียนหนูโอ้โหบันไดอะไรไม่รู้
ขึ้นทุกวัน ใช่ไหม
วันนี้เหรอสูงวันนี้เหรอ
ขึ้นตั้งวนตั้งหลายรอบเนาะ
หนูขึ้นลงบันไดเยอะกว่าปีนเขาเอเวอเรสต์อีก ที่โรงเรียนอ่ะ
ใช่เหรอ
บันไดอะไรไม่รู้ เราอยู่ประมาณครึ่งทาง
ใช่ ไม่ใช่ก่อน
นะส่งลงมาดูอู้ อู้ มันก็เอาเรื่องอยู่ นี่ผมก็น่าจะเป็นหินภูเขาไฟลาวามันเท่านั้นนี่อยู่ตามเนี่ย ต้องเป็นภูเขาไฟ อ้า my god
เมื่อไหร่เราจะจุก
เป็นยังไงเหนื่อยไหม มันต้องไปเป็นแบบพักๆไป
อ้าย แม่นั่งก่อน
ไม่เหนื่อยแน่ขนาดนั้นเลย ไม่คนลดน้ำหนักอยู่
ที่แม่ตกบันไดวันก่อนด้วยยิ่ง
เดี๋ยว โอ้ถ้าใครกลิ้งลงไปเนี่ย มันเทวทัตอะที่กลิ้งลงอะ
น้ำก็มี
ไม่เจอเทวทัศน์กิ้งต่ำกว่านี้อีก
โอ้ยยังเนี่ยนั่นตัวเล็กๆเองอะ โอ้
แม่สู้เขาไม่ได้
โห ดูตัวเล็กๆเองอะ ขึ้นแบบ เหมือนไม่เหนื่อยเลย นี่พอสามารถแข่งวิ่งขึ้นลงได้อะไรเงี้ย โอ้ยขึ้นเนี้ยใช้เวลา10 นาทีแล้วผมยังไม่ยอดเลย ใช่โอ้ไม่พ่อลงเหนื่อยมากครับ กันเลย เอ้าในที่สุดก็ถึงแล้วอ๋อโอ้โห